4 step สุดปัง พิชิต 40 คะแนนเต็ม พาร์ทเรียงประโยค HSK5 เอาเทคนิคนี้ไปใช้ยังไงก็ไม่บ้ง เรียงประโยคถูกได้คะแนนชัวร์ step ที่1นะคะก็คือการหาประธานแล้วก็ภาคแสดงค่ะ ซึ่งภาคแสดงเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 แบบเนาะ ภาคแสดงที่ 1 ก็คือกริยาบวกด้วยกรรมนะคะ แบบที่ 2 ก็คือภาคแสดงเป็นคำคุณศัพท์นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ อันแรกก็คือประธานบวกกริยาแล้วก็บวกด้วยกรรมนะคะ ประธานของประโยคนี้นะคะ ก็คือคำว่า我ที่แปลว่าฉันนั่นเองนะคะ คำกริยาก็คือคำว่าชื่อที่แปลว่ากินนั่นเองนะคะ ส่วนกรรมนะคะก็คือคำว่าฟ่านที่แปลว่าข้าวนั่นเองนะคะ我吃饭ฉันกินข้าวนะคะ ประธานกริยาแล้วก็กรรมค่ะ แบบที่2นะคะก็คือประธานบวกด้วยภาคแสดงที่เป็นคำคุณศัพท์นะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคนะคะ她很漂亮คำว่าทาตัวนี้นะคะเป็นประธานก็คือเขาหรือว่าหล่อนนั่นเองนะคะคำว่า漂亮ตัวนี้นะคะเป็นคำคุณศัพท์ ซึ่งแปลว่าสวยนะคะ ส่วนคำว่าเหินตัวนี้เนี่ยเป็นคำที่เอาไว้บอกระดับนะคะ ก็คือสวยมากนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเหินเพียวเลี่ยงก็คือเขาสวยมากหรือว่าหล่อนสวยมากนั่นเองค่ะ step ที่2นะคะก็คือหาเวลาแล้วก็สถานที่ค่ะ ซึ่งเวลาและสถานที่ในภาษาจีนนะคะ โดยปกติแล้วก็จะวางไว้อยู่หน้าคำกริยานะคะ เรามาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ ประโยคที่ 1 เขาบอกว่า我昨天没吃饭นะคะคำว่า我ก็คือประธานเนาะ昨天เป็นคำบอกเวลานะคะ ก็คือเมื่อวานนะคะ没吃饭ไม่ได้กินข้าวนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าคำว่า昨天ตรงนี้เนี่ยเป็นคำบอกเวลาที่วางอยู่หน้าคำกริยาก็คือคำว่า吃ที่แปลว่ากินนั่นเองนะคะ ต่อไปประโยคที่2นะคะ我在家吃饭นะคะฉันอยู่ที่ไหนคะ家家ตัวนี้คือสถานที่ก็คือบ้านนั่นเองนะคะ อยู่ที่บ้านทำอะไรคะ吃饭กินข้าวนะคะ ดังนั้นเนี่ยคำว่า家ที่เป็นคำบอกสถานที่จะวางไว้หน้าคำกริยาก็คือคำว่า吃ที่แปลว่ากินนั่นเองค่ะ ข้อควรระวังสำหรับตรงนี้นะคะ ทุกคนต้องระวังให้ดีว่าการที่เราบอกว่าไปทำอะไรที่ไหนเนี่ยจะไม่ได้มีความหมายเดียวกับว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ที่ไหนนะคะ ตัวอย่างเช่นสมมติพี่บอกว่า我在食堂吃饭ฉันกินข้าวอยู่ที่โรงอาหารถูกไหมคะแสดงว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงอาหารก็คือเรากำลังกินข้าวอยู่ที่โรงอาหารนะคะ แต่ถ้าพี่บอกว่า我去食堂吃饭ฉันจะไปกินข้าวที่โรงอาหาร แปลว่าคำว่าโรงอาหารในประโยคนี้เนี่ยจะเป็นกรรมของคำว่า去ก็คือไป step ที่3นะคะก็คือการหาตำแหน่งคำช่วยของประโยคนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่นคำว่า了คำว่าเตหรือว่าคำว่าเจอนะคะ หลังจากที่เราหาประธานแล้วก็ภาคแสดงของประโยคเจอใน step ที่ 1 แล้วนะคะ เราต้องอย่าลืมดูด้วยว่าคำช่วยในประโยคเนี่ยคืออะไร ต้องใส่ตรงไหนนะคะ แล้วก็ต้องมีคำขยายเพิ่มเติมอีกไหมนะคะ step ที่4นะคะก็คือการหาคำขยายของประธานแล้วก็ภาคแสดงในประโยคนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ我妈妈อันนี้นะคะคำว่า我ก็ขยายมามานั่นเองนะคะ แม่แม่ของใครแม่ของฉันแบบนี้นะคะ ประโยคที่2很喜欢นะคะชอบชอบเป็นยังไงคะชอบมากถูกไหม很喜欢คำที่ 3 นะคะ走得很慢นะคะ เดินอย่างช้าๆนะคะคำว่า慢ตัวนี้เป็นคำที่บ่งบอกถึงผลลัพธ์นะคะ ก็คือ走เดิน เดินเป็นยังไง เดิน慢เดินช้านั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มทีละ step นะคะ step ที่ 1 ก็คือการหาประธานแล้วก็ภาคแสดงนะคะ ประธานของประโยคนี้ก็คือคำว่า设计风格นะคะ เลข2เนาะ设计风格อันนี้นะคะ ถือว่าเป็นประธานของประโยค เพราะว่า แปลว่าสไตล์การออกแบบนะคะ ทีนี้เรามาดูภาคแสดงบ้าง ภาคแสดงก็คือคำว่า独特นะคะ ที่แปลว่าเป็นเอกลักษณ์หรือว่าโดดเด่นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือภาคแสดงนะคะ ทีนี้ step ที่ 2 ก็คือการหาเวลาหรือสถานที่นะคะ ซึ่งจากโจทย์ข้อนี้เนี่ยไม่มีนะคะ เราข้ามไปข้อ 3 นะคะ step ที่3เนี่ยก็คือการหาคำช่วยนั่นเองนะคะ ซึ่งจะมีคำว่า的มีคำว่า着แล้วก็มีคำว่า了แบบนี้นะคะคำนี้ที่เราเจอนะก็คือคำว่า的ใช่ไหมคะ จากข้อ 4 นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นคำช่วยนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ 1 นะคะที่เหลืออยู่คำว่า很ตัวนี้ถือว่าเป็นคำขยายนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้นะคะ เราก็จะสามารถเรียงได้ว่า他的设计风格很独特แบบนี้นั่นเองนะคะ ก็จะเรียงเป็น 4 2 1 แล้วก็ 3 แบบนี้นั่นเองค่ะ ข้อสอบพาร์ทเรียงประโยคไม่ใช่เรื่องยาก จำ step ให้ได้ฝึกฝนบ่อยๆ คว้า 40 คะแนนเต็มได้สบายๆ แต่ถ้าไม่อยากได้แค่ 40 คะแนน มาเก็บคะแนนให้เต็มทุก part ไม่ว่าจะเป็นฟัง อ่าน หรือเขียน ด้วยคอร์ส HSK5 กับครูพี่นิว การันตีสอบผ่านทุก part คว้าคะแนน HSK5 200 up ผ่านชัวร์ทดลองเรียนฟรีได้ที่ลิงก์นี้เลยค่ะ หรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมสามารถทักแชทมาได้เลยนะคะ
Open เรียน เย้。